ครับ โอเคครับ part สามครับ แก้ปัญหาไฟเลี้ยวครับ ข้างซ้าย ไม่ทำงานของผมก็จบงานละ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ผมแก้ไปละ คิดว่าหน้า contact ข้างล่างจะสกปรกแล้วครับ ผมใช้น้ำยาไอตัว contact cleaner ครับ ยิงล้างไปด้วย ตัวนี้ครับ contact cleaner ยิงอัดเข้าไปครับ ด้านล่าง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ด้านล่างหน้า contact อาจจะถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะครับ เพราะมันอยู่ด้านใต้ ถ้าให้ถึงจริงๆอ่ะ มันต้องถอด มันต้องถอด ถอดยกตัวนี้ออกมาเลยครับ อันนี้ผมไม่ได้ถอด ต้องถอดยกแผงแผ่นปริ้นออกมาครับ เพื่อที่จะล้างหน้า contact นะ contact มันอยู่ใต้นี้ครับ เดี๋ยวผมชี้ดู ลำบากหน่อย คนเดียว มีใคร ถือให้เลย โอ้ผมผมขออนุญาตใช้เท้านะครับ ขีขีบไปหน่อย โอ้ลำบากจัง ผมขออนุญาตนะครับ ขอโทษนะครับ คือตรงนี้ครับ เป็นแผ่นกระดก มันจะเป็นแผ่นกระดกครับ ก็คือหลักการไม้กระดกครับ พูดง่ายๆ แล้วตรงกลางก็เป็น เป็นเงี้ยครับ ตรงกลางก็จะกั้นไว้อย่างนี้ครับ จะเป็นจุดรองรับครับ เป็นจุดหมุน มันจะกระดกอย่างนี้ครับ เลี้ยวซ้ายครับ ตำแหน่งกลางปิดครับ อยู่ตรงกลาง แล้วจะเลี้ยวขวาใช่ไหมครับ พอเลี้ยวขวาปุ๊บกดปุ๊บ ท้ายมันก็จะกระดก ลงไปกดหน้า contact ครับ กลับมาตำแหน่งปิดครับ อยู่แบบนี้ครับ พอเลี้ยวซ้ายครับ ก็กระดกไปกดหน้า contact ครับ แล้วก็เลื่อนกลับมาปิดครับ อยู่ตรงกลางอยู่ตรงนี้ครับ ลักษณะมันเป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งหน้า contact เองอ่ะ มันไปอยู่ด้านใต้เนี่ยครับ ด้านใต้แผ่น ใต้ใต้ใต้แผ่นนี้ครับ เนี่ยครับ อันนี้ อันนี้คือไม้กระดกนะครับ คือสะพานไฟพูดง่ายๆอันนี้ครับ สะพานไฟ และใต้แผ่นนี้ครับ มันจะเป็นปุ่มหน้าหน้าหน้า contact อีก contact หนึ่งครับ เป็นปุ่มครับ ปุ่มรับครับ ปุ่มรับกับหน้านี้ ก็คืออันนี้โดนกดเมื่อไหร่ ครับ มันก็จะต่อกัน หน้า contact มันก็จะต่อกัน ครับผม มันก็จะครบวงจรแล้วมันก็จะทำงานได้ คืออันเนี้ย ผมเข้าใจว่ารถเขาเข้าป่าเข้าไร่ครับ เป็นรถชาวไร่ ขี้ฝุ่นครับ มันเข้าไป ไปไปไปสัมผัสกับหน้า contact ครับ ด้านล่าง อยู่ด้านล่างนู่นครับ อยู่ด้านล่างแผ่นนี้ แผ่นแผ่น แผ่นนี้อีกแผ่นนึงครับ ครับผม นี่ผมฉีดล้างไปแล้วครับ แล้วก็พยายามเลื่อนไปเลื่อนมาครับ ฉีดอัดเข้าไปครับด้านล่าง Contact Cleaner นะครับ คุณสมบัตินะเป็นของเหลว แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ระเหยไวครับ แป๊บเดียวแห้ง หลักการก็ไม่มีอะไรครับ เป็นสะพานไฟ อันนี้คือตำแหน่งกลางครับ ตำแหน่งปิด ครับผม ที่ผมจินตนาการนะครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้ครับ ผมให้ดูครับ มีสายไฟครับ เส้นหนึ่งครับ สัญญาณนะครับ เข้ามาครับ อันนี้ผมสมมุติเนาะ อันนี้เนาะ สายไฟนะ มาเส้นหนึ่ง อันนี้คือแผ่นกระดกครับ ปากกาดำนี่คือแผ่นกระดกเนาะ เป็นสะพานไฟ มันจะมาต่ออย่างนี้ครับ ต่อเข้าด้านใต้อย่างนี้นะ แล้วมันก็อยู่ตำแหน่งกลางครับ ตำแหน่งนี้ อันนี้ผมหัวเกียร์เป็นเป็นขั้วฝั่งด้านซ้ายนะครับ สมมุติ อีกขั้วหนึ่งครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นเลี้ยวขวา เอาพูดง่ายๆ อ่ะ โอเคครับ ผมก็จะทำ โอ้ ลำบากหน่อย ผมก็จะทำอย่างนี้ครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ มีไฟมารอ สีแดงอะมีไฟมาแล้วครับ เส้นสีแดงผมเนาะ มีไฟมาละ อ่ะนะ วิ่งเข้ามาแผ่นกระดกเขาเนี่ย แผ่นนี้ครับ พอเวลาผมสับสวิตช์ครับ เลี้ยวซ้าย ปุ๊บ มันก็จะกระดกมาแตะตรงนี้ครับ แตะฝั่งนี้เนาะ อ่ะ มันก็จะเป็นการครบวงจรครับ ไปเลี้ยวซ้ายครับ มันก็จะทำงานครับ พอเวลาผมตบกลับมาตำแหน่งกลางครับ มันก็จะกระดกมางี้ กระดกขึ้น มันก็จะจากครับ มันก็จะจาก มันก็จะไม่มีการเลี้ยว หรือว่าจะไม่มีการอะไรครับ ไฟมันก็จะไม่ติด พอเวลาผมเลี้ยวขวาครับ ผมก็จะ ดึงสวิตช์โยกมาทางด้านขวาครับ แผ่นกระดกมันก็จะมาแตะหน้าสัมผัสฝั่งนี้ครับ ไฟครับ มันก็วิ่งมาฝั่งขวาครับ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งด้านนี้ครับ สัญญาณเลี้ยวขวาครับ ก็ทำให้ สัญญาณเลี้ยวขวาติด โอเคครับ พอผมเลิกเลี้ยวขวาปุ๊บ แผ่นนี้ครับ มันก็จะดีดกลับมาอยู่ตรงตำแหน่งกลางครับ มันจะไม่แตะขั้วไหน ไม่ว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาครับ สัญญาณซ้ายหรือฝั่งสัญญาณเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา หลักการก็เป็นแบบนี้ครับ ก็คือขั้วที่มันสกปรกอ่ะ คือเป็นขั้วนี้ครับ มันจะอยู่ใต้ครับ แผ่นนี้แผ่นหนึ่ง ที่ผมอธิบายไปนะ ก่อนหน้านี้ครับ มันจะอยู่ใต้แผ่นนี้ครับ มันจะอยู่ใต้สะพานแผ่นนี้ครับ ขั้วนี้ครับ ซึ่ง มันถ้าจะให้ดีจริงๆ มันต้อง แกะ ซึ่งมันอยู่ข้างล่างครับ มันต้องแกะแผ่นนี้ออกมา ทั้งแผง ซึ่งวันนี้ผมไม่มีเวลาพอ แต่ผมรู้สาเหตุแล้วว่ามันเป็นที่อะไร มันต้องแกะ เดี๋ยวยังไม่รู้เว้ยว่าอะไรจะหลุดกระเด้งกระดอนมาเพราะว่า ต้องไปแกะใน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 ถ้าเป็นไปได้อะแกะในกล่องแกะในห้องสี่เหลี่ยมโล่งๆครับ เวลาอะไรมันหลุดมันกระเด้งออกมาคือเราเรายังหาได้ครับแต่ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยเนี่ย เพราะจังหวะมันจะเป็นสปริงไปหมด มันจะเป็นล็อกของมันผมดูแล้วเนี่ยมีสปริง ไอ้นี่ปิดไว้ไม่รู้ปิดอะไรต้องรื้อ ก็เพราะว่าไม่รู้นะครับต้องรื้อในห้องโล่งๆครับเวลาอะไรมันดีดออกมาหลุดออกมาคือเราจะได้เห็นหาได้ครับอันนี้ก็เป็นจุดหมุนตรงเนี้ย เป็นจุดหมุนแล้วมีลูกปืนตรงนี้ด้วย มีซองนี้ ขาวๆตำแหน่งเนี้ย ยังไม่รู้ว่าอะไรจะหลุดออกมาครับแล้ววันนี้ก็มันจะเย็นแล้วครับผมผมไม่รื้อแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะ ลำบากในการประกอบครับเดี๋ยวยุงมาครับผมรื้อหน้าบ้านนี่เลยครับ รื้อหน้าบ้านโดยริมถนน ก็เดี๋ยวผมรู้สาเหตุละ อันเนี้ยให้เขาใช้ไปก่อน ถ้ามันเป็นอีกเดี๋ยวผมรื้อมาใหม่ อันนี้รู้สาเหตุละ เดี๋ยวผมไปทำกันบ้านก่อนว่าผมจะทำยังไง ต้องรื้อมาดูทีจะจะถึงจะแก้ได้ครับว่าจะเปลี่ยนยกเลี้ยวทั้งตัว หรือว่าจะไปเชื่อมเสริมอะไรตรงไหนให้มันกดหน้าสัมผัสได้สนิท เดี๋ยวต้องต้องรื้อมาดู โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผม